ยท้าทิวาภูกราปิปนิจากลังเอวเมวะโยตินังเตทานังวุปกาปิอิติทางปฏิทางตุังทีเววะสมิตุตเถรบริณสังตปาจันโธพันนละโธยถามณนโตติระโธยธถาสปิติโยวตังตัสัโลโกนาตตุกะเตปวัดวันราโยทุกิที่คายุโก วัดสิทิโยวัันุัสโลกนตถุมาเตวัดวันตลาโยทุกขีทีกายุโคลาวสพิติโยวัันุัสพโลกนตถุมาเตะพระวัดวันลาโยทุกขีธีายุโคมาพิวาฒนาสีริสนิจังทาปัจจัยโนจัตตาโลธรรมาวัันีอายุวโนสุขัง มะลังมหาคาลุนิโกนาโทอัตตาเยจายสุขายะสัพพานิลัมภูริตวาบาลมีสัพพะปโตธรรมโญมุตมะเอเตนะสัจวัจเจนะมะหุตุตัปปุภูรตวากาเลนทานติสปัญญาวัทนุวีธรรมจาราคาเลตินนางิเยตุขุตุขุเตตุตาทิสุวิปัตันนัปมนาตัสุราหุตุเตทักกิณยาโโมทันติวียาวัจัง กร ah it ู้แต่หน้าที่นาโอนาเตปุญย์ญสตวาจินโอทัตตมาะเทอาปิวานะิตโตย่าท้าจินานักพลังกุญญานิปาโลกัสเมิงปฏิทาวน์ทปานินันติ่อาโตวัปัจจานานังอัาคังธรรมังยานังตัณหาเกิดเทปัจจานานังทัติเยเยอนุตรเรยอเกตธรรมะ ปัญนานังหุ่นยากุสเมตุเกอเกตังเกปัญนานังคุณยากเตอโนเตเรตมืออันธาลัทธาตังอักังคุณยังโวัตติตักังอายุจวันโนเจยโตจิตติทุกังอรังอคัตาธาตาเมตาวีอักขธรรมสมาโยโตเแวะปูโตมนุสโวอาคัปโตปโมทติปายโว อระโตตีโรอนัโตปฏิภาณัโตจุขัดแตทามีทาวีสุขังโตอปิคัตเจติอายุขัดตัวพลังวันงังทุกขันธิพานโตตีคาปิยาตัวอโหปิยาทายาสุปปาจเจติปิยาเมิญประเทเตกับเวทีวาสัมปันธิติธาติโยสีระวันเตสะโพเจตวาสัญญาเต รามใจน้อยแต่าติเทวดาหาสึงตาสังถิณมาดิเตตาปูจิตาปูจิยันติมานิตามานยันตินังเดตนังอนุกรรมปันติมาตาพุตังบุคุรสังเทวดานุกรรมปิตอโภโสตถาัสสานิปัสสติยาณีภูฏานิธรรมะธานิภุมานิวายานิวันตริเคสัพเตวะภูตาจุมาะ โอวันเดียโถวิสัชกาจจาน,านุภาติตังตุภาติตังกินติปิโยภะเตมุปุณยะจะตุปปาทะรังอปาปังธรรมุรเทตังนมมุกาลอานางังตัตมายิบูตานิสามเณตจัเปเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจลโตจารันติเยปิลิปโตกาลังอภิธังขบานาเตโขมนุตา ตักลกาลูภาวาบุตาวาบุตเสนไมติดาจะอตสมารถมนุษเอียาทัศให้เรรักกับอามาตาติการาติเมยสกาติเมยาติมิตราสขาจเมเปตานังทัดินังทัาภปเปกตมนุษยราในกุ่นังวาโตโกหยาวันยาปริเท วนาตังเปตานามัมถายะเอวองังจิตถิยาโยยันจะโคทักินาอินนาตั้งคำนิทุปฏิสิตาทีกรัตตังวิาทายัสสานโตกับปฏิโสยาทิธรรมโมจะยังนิทัสติโตเปตานุปูชาเจกตาุราลาบาลัญจะปิกขุนะมนุปทินนั้ ุมเหตุคุณยังประจุตั้งอันนลกประการที่ตรัพปุทสานุภาเวนะจักมาธรรมานุภาเวนะจักมาตั้งคานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังครัตนังตินางรัตนานังอานุภาเวนะจัราติติจารธรรมะขันธานุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะจินตสาวาทานุภาเวนะจักเพตเต โลกาสัพเพเตวิยาตัพเพเตอันตรายาตัพเวเตปัจวาตตัพเวเตปุนิมิตาตัพเพเตวังตทาวินัสจันตุอายุวัตตะโกะสนาวัตตโกติริกวัตะโกยะตะวัตโกปโลวัตะโกวันวัตตโกภูกวัตะโกโหตุคาภะทาภุกขโลกปยาเวราโศกาตัตตุปัจจวานเอกา อันตรายาปิว an ินัสสันตยตยิศายยติทีนางลาภังโสติภาคยังทุขังลังตีอายุจวันโนจะโตกังพุทธีเจตวาสสตวัสสาจะแต่วัตุกับมังคังลกขันตุกับมาเทวชาติบาปุถานภาเวนัสตาตัวที วันุเตปุตุตาประมังขลังรักขันดุตาบะเตวัฏาบะธรรมะมุภาเวนะสตาโตตีวันุเตปุตุตาประมังกลังรักขันทุตาบะเตวัาบะสังฆามุภาเวนะสตาโตตีวันตุเต